เดี๋ยวกุ้งมานำพี่น้องจ้ะ ตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า พี่น้องมื้อสิพามากินสุกี้รวมจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้อง แจ่วแซ่บๆพี่น้องจ๋านี่ ราดลงไปเลยจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องจ๋า อืม น้ำจิ้มแซ่บแฮงพี่น้องจ๋านะ ป๊าด คืออยากพี่น้อง โดนๆสิได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้องจ๋า จิ้มกับน้ำจิ้มมันสุกี้แซ่บๆพี่น้องมาเด้อจ้ะ อืม เนื้อนุ่มๆ อืม เนื้อนี่หมักไว้ตั้งสองมื้อพี่น้องจ้ะ อืม ป๊าด เห็ดเข็มทองไหมพี่น้อง ใส่มาบักหลายเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อืม น้ำจิ้มแบบฉ่ำแฮงพี่น้อง อืม เดี๋ยวกุ้งมานำพี่น้องจ้ะ ตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง อืม เนื้อนุ่มแฮงพี่น้องจ้ะ อืม เผ็ดเผ็ด ฉ่ำฉ่ำ อืม หมึกยักษ์พี่น้อง น้ำจิ้มฉ่ำๆเลย อืม น้ำจิ้มทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องจ้า อืม อืมอืม เออ กัดปากเจ้าของพี่น้อง ใกล้ๆ ฉ่ำๆพี่น้อง อืม อืมกุ้งเนื้อหวานคัก อืม มาเลยพี่น้อง ฉ่ำแฮง อืม หน่อยครั้ง ต้องเผ็ดต้องแซ่บพี่น้องจ๋า อืม กุ้งใส่กำลังพอดีกินพี่น้อง อืม ว่าแต่คิดอยากก็แซ่บพี่น้อง สุดท้าย ฉ่ำๆโลดพี่น้องจ้า แซ่บคัก สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า